รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ พบกับผมเท็ดดี้นะครับในรายการ Cooking Guru นะครับ ทุกวันอังคารเวลาบ่ายสองโมงสี่สิบห้านาทีทางช่อง Workpoint ที วี หมายเลข ยี่สิบสาม นะครับ แน่นอนเลยนะครับ Cooking Guru เนี่ยจะมีเมนูอร่อยๆของ chef ประจวบมาฝากกันครับ และวันนี้นะครับ chef บอกว่าเป็นเมนูอาหารทานเล่นครับทำง่ายแล้วก็อร่อยจริงๆครับ กับเมนูกุนเชียงและชีสทอดนะครับ ขั้นตอนการทำก็ไม่วุ่นวายนะครับคุณผู้ชมเตรียมของไม่กี่อย่างแต่เทคนิคนี่โอ้โหสุดๆจริงๆครับต้องยกให้ chef ประจวบเลย เอาเป็นว่าตอนนี้นะครับขอเวลา chef เตรียมส่วนผสมและอุปกรณ์สักครู่เดียวครับ ตอนนี้อาจารย์ยิ่งศักดิ์นะครับจะพาไปชิมอาหารไทยโบราณครับบอกได้เลยว่าอร่อยมากๆนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับกับช่วงเมนูเด็ดอัมพวาการันตีครับ
ช่วงเมนูเด็ดอัมพวาการันตี
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ และนี่คือช่วงเมนูเด็ดอัมพวาการันตีนะครับ ตอนนี้อาจารย์ยิ่งศักดิ์อยู่แถวๆปากเกร็ดคุณผู้ชมครับเขาบอกว่ามีร้านอาหารร้านเด็ดอยู่ร้านหนึ่งนะครับ นั่นก็คือร้านคุณเอียดชาววังครับ คุณผู้ชมครับร้านนี้เป็นร้านอาหารไทยโบราณนะครับ รสชาติของอาหารต้นตำรับแบบไทยแท้ๆทีเดียว และวันนี้เราจะมาชิมเมนูยำหัวปลีโบราณ เป็นเมนูที่ขึ้นชื่อมากของร้านนี้ จะอร่อยแค่ไหนเราต้องไปชิมกันครับคุณผู้ชมครับ โอ้โห คุณอุ้ย จะบอกว่าอาหารเต็มโต๊ะเลย อะไรบ้างแนะนำหน่อยสิคะ
ปลากระพงราดซอสเขียวหวานนะคะ
อันนี้ล่ะ
ใช่ค่ะ ปลาทูแม่กลองฉู่ฉี่ค่ะ
แล้วจานนี้ล่ะคะ
อันนี้เป็นเมนู signature ของที่ร้านเลยค่ะ ยำหัวปลีโบราณค่ะ อร่อยมาก รสชาติเป็นต้นตำรับแท้ๆค่ะ
ค่ะ ค่ะ
วัตถุดิบจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และที่สำคัญเลยค่ะ ที่ร้านใช้กะทิอัมพวา
อ๋อ
จึงทำให้ยำหัวปลีของเรามีความเข้มข้น หอมมันเหมือนใช้กะทิคั้นสดเลยค่ะ
อาจารย์ขออนุญาตชิมได้ไหมคะ
ยินดีค่ะอาจารย์
ยำหัวปลีโบราณ รสชาติอร่อยมากเลย เป็นเอกลักษณ์มาก น้ำยำรสชาติเข้มข้นจริงๆ มีเคล็ดลับวิธีการยำ และมีขั้นตอนอะไรบ้าง เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหม
ยินดีค่ะอาจารย์
ค่ะ
เราคัดหัวปลีนะคะที่ไซส์กำลังพอเหมาะอายุที่เอามาทำได้ก็ซอยละเอียดนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เอาไปแช่ในน้ำเกลือน้ำมะนาว
อ๋อจะได้ไม่ดำเนาะค่ะ
ส่วนต่อไปน้ำยำค่ะ น้ำยำนี่ก็จะมีส่วนผสมของน้ำพริกเผา น้ำมะนาว น้ำปลาค่ะ แล้วก็มีพริกขี้หนูตำนะคะ
ค่ะ
และจุดเด่นที่ทำให้ยำหัวปลีของเราอร่อย ก็คือการใช้กะทิอัมพวา
ค่ะ
เป็นเคล็ดลับเมนูเด็ด ขาวข้นหอมมันได้รสชาติเหมือนกะทิคั้นสด ใช้สะดวกไม่ต้องเสียเวลาคั้นเองค่ะ
ทั้งหอมทั้งเข้มข้นเพราะใช้อัมพวากะทิ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี้เองนะครับแล้วก็ยังมั่นใจได้ถึงความสะอาดปลอดภัยแน่นอนครับ
เนื้อสัตว์เราก็จะเตรียมไว้ลวกไว้เรียบร้อย ก็จะมีกุ้ง มีปลาหมึก หมูสับค่ะ
ค่ะ
แล้วพอเสร็จแล้วเราก็น้ำยำกับเนื้อสัตว์เนี่ยมายำคลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็มาราดในหัวปลีที่สะเด็ดน้ำแล้วค่ะ
อื ม ลองสิครับอัมพวากะทิ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คั้นทันทีตั้งแต่กระเทาะเปลือกไม่ว่าจะทำเมนูคาวหวานก็กลายเป็นเมนูเด็ดประจำร้านได้นะครับขาวข้นหอมมันเหมือนกะทิคั้นสดครับอาหารที่นี่รสชาติดีดีแล้วก็สะอาดปลอดภัยแบบนี้รับไปเลยนะครับป้ายการันตีร้านเด็ดอัมพวาการันตีครับและเรายังมี gift set จากอัมพวากะทิ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มอบให้ด้วยนะครับและสำหรับคุณผู้ชมนะครับที่อยากได้สูตรเมนูยำหัวปลีโบราณคุณผู้ชมไปดูได้เลยนะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ยิ่งศักดิ์ Food ดอท คอม นะครับเราจะอัพสูตรอาหารตำรับแสนอร่อยจากกะทิอัมพวาไว้ให้คุณผู้ชมครับสัปดาห์หน้าเราจะไปพิสูจน์ความอร่อยที่ไหนคุณผู้ชมต้องติดตามนะครับอย่าลืมนะครับอัมพวากะทิ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขาวข้นหอมมันเหมือนกะทิคั้นสดครับ
ช่วงนี้มาอัปเดตความรู้ดีๆ เพื่อสุขภาพกับโครงการลดเค็ม ยกระดับเพื่อสุขภาพ ร่วมกับสสส และวิทยาลัยเทคโนโลยีธุรกิจการอาหารไทยและนานาชาติค่ะ ซึ่งกิจกรรมนี้รับผู้ประกอบการร้านอาหารและผู้ที่สนใจเพียงรอบละ ยี่สิบ ท่านเท่านั้นนะคะ ในครั้งนี้เราจะมาปรับเมนูก๋วยเตี๋ยวไก่แบบฉบับลดเค็มลดโรคกันค่ะโดยก่อนเริ่มกิจกรรมเราได้รับเกียรติจากอาจารย์ยิ่งศักดิ์จงเลิศเจษฎาวงศ์มาบรรยายให้ความรู้เกี่ยวกับโครงการนี้ค่ะ
นี่คือหลักการเลยว่าถ้าหากคุณจะทำซุปที่ปราศจากโซเดียมล้วนๆไม่ต้องใส่กระดูกเพราะกระดูกก็มีโซเดียมผักต่างๆที่คุณกินก็มีโซเดียม
ผู้เข้าร่วมกิจกรรมทุกคนตั้งใจเรียนกันมากๆ เพราะสูตรนี้บอกเลยว่าเรียนแล้วนำกลับไปใช้ในกิจการได้จริง อร่อยแถมได้สุขภาพด้วยค่ะ ซึ่งเคล็ดลับในการทำน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวไก่สูตรลดเค็มก็ง่ายและทุกคนสามารถทำตามกันได้ค่ะ กะหล่ำปลี ข้าวโพดหวาน หอมใหญ่ หัวไชเท้า เปิดไฟอ่อนๆ ต้มประมาณ สี่ ชั่วโมง ก็ได้เบสน้ำซุปสูตรลดเค็ม เพื่อนำไปปรุงในเมนูก๋วยเตี๋ยวไก่ได้ตามสูตรนี้เลยค่ะ ก๋วยเตี๋ยวไก่สูตรลดเค็มลดโรคชามนี้ จากสูตรปกติ ห้าร้อยเจ็ดจุดเก้าแปด มิลลิกรัม มีปริมาณโซเดียมเพียง สามร้อยสามจุดเก้าเจ็ด มิลลิกรัม นั่นหมายความว่าเราสามารถลดปริมาณโซเดียมลงไปได้ถึง สี่สิบจุดหนึ่งหก มิลลิกรัมเลยทีเดียว ลดปริมาณโซเดียมลงแถมยังอร่อยและดีต่อสุขภาพอีกด้วย เรายังได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ นายแพทย์สุรศักดิ์กันตะชูเวชสิริ ประธานเครือข่ายลดบริโภคเค็ม มอบประกาศนียบัตรให้แก่ผู้เข้าร่วมโครงการลดเค็ม ยกระดับเพื่อสุขภาพไว้เป็นที่ระลึกอีกด้วยค่ะ
ดีมากเลยลด แบบลดเค็มลดโซเดียมอะไรอย่างเงี้ยดีมากค่ะจะเอาไปปรับใช้ที่ร้านคนไทยจะได้สุขภาพดีค่ะ